Anaconda ตัวใหญ่เท่าบ้าน ถึงแม้ว่ามันจะตัวใหญ่ แต่มันเลื้อยไวโคตรๆมันสามารถกินรถถังได้ ยัดหาช้างในคำเดียวได้ ผิวหนังกันกระสุน หลังๆบ้างก็บอกว่ามันสามารถปล่อยไฟได้ ทั้งหมดนี้ครับเป็นความเชื่อเกี่ยวกับ Anaconda ของเด็กแถวบ้านผม ซึ่งถามว่าเขาไปเอาความเชื่อเหล่านี้มาจากไหน แน่นอนครับ Anaconda The Hunt for the Blood Orchid Anaconda เลื้อยสยองโลกสองล่าอมตะ ขุมทรัพย์นรก ชื่อแม่งยาวพอๆกับตัวมาเลย สุดยอดหนัง Anaconda ครับ ก็ผมไม่รู้จะนิยามไง มันก็เป็นหนัง Anaconda กินคนเยียวๆนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ สิ่งที่มันประกอบร่างเป็น Anaconda ในหนังเรื่องนี้เนี่ย แม่งไม่จริงแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย คือถ้าสิ่งมีชีวิตนั้นมันมีจริงเนี่ย มันคงจะเป็นแบบช้างแมมมอสนะครับ ผสมพันธุ์กับเสือชีต้า โดยมีพ่อเป็นมังกร แม่เป็นเต่าสิบล้านปีกระดองแข็งเท่าเพชรอะไรอย่างนั้น มันมันถึงจะสามารถทำอะไรอย่างที่ในหนังมันบอกได้ แต่สุดท้ายครับ มันไม่ได้สำคัญว่ามันสมจริงไหม มันดูเวอร์ไปหรือเปล่า เพราะสุดท้ายแล้วครับ แค่มาทำให้วัยเด็กของพวกเราหลอน ฟุ้งเฟ้อ มีอาการเหมือนคนหลอนม้าแบบนี้ก็พอแล้ว เพราะฉะนั้นในวันนี้ครับ เราจะมาลื้อฟื้นความทรงจำและทลายมันไปพร้อมๆกันกับ Anaconda The Hunt for the Blood Orchid Anaconda เลื้อยสยองโลกสองล่าอมตะ ขุมทรัพย์นรก ผมชอบชื่อมาก พูดอย่างนี้ทั้งวันยังได้ <coughs> เรื่องราวครับ เริ่มขึ้นในห้องประชุมของบริษัทบริษัทหนึ่ง บรรยากาศในการประชุมครับดูเคร่งเครียด ซึ่งเนื้อหาในการประชุมคือบริษัทของพี่โรมันเพียส พี่ปีเตอร์ พี่ซาร่า เหมือนว่าเขาเป็นสตาร์ทอัพครับ เกี่ยวกับยา ประมาณว่าบริษัทพี่แกเนี่ยไปทำสัญญากับบริษัทแม่ไว้ ว่าจะหายาวิเศษมาให้ คือแค่คุณซื้อจ่ายเงินยังไม่ทันหยิบยาใส่ถุงกลับบ้านครับ คุณหายแล้วมันวิเศษขนาดนั้น แต่จนถึงตอนนี้ครับ บริษัทของพี่โรมันเพียสเนี่ยยังไม่สามารถทำได้ ทางบริษัทก็เลยส่งคนมาตามเรื่องว่าพวกมึงโม้เก็ตมาหรือเปล่า แบบพี่เต้เต้ ซึ่งพอคำคำนี้ครับมันหลุดออกไปเนี่ยมันเหมือนเป็นการเปิดช่องโหว่ให้อีกฝ่าย ตอบกลับมาแบบหล่อๆได้ พี่ปีเตอร์ครับกำรีโมทสไลด์ PowerPoint จนเหงื่อชุ่ม เพื่อรอโอกาสนี้ แล้วพอโดนด่าปุ๊บครับพี่ปีเตอร์ก็จ้องมองด้วยสายตาที่ทำให้โลกนั้นหยุดหมุนได้ ก่อนที่จะกดปุ่มเปิด PowerPoint ครับ แปะเอาละฮะ เรามาดูสุดยอดสไลด์นี้ไปพร้อมๆกันนะครับ
เรเนียอิมมอร์ทริส
<laughs>
ในการสร้างงาน Presentation ที่ดีนั้น เราควรจะออกแบบให้มีตัวหนังสือในสไลด์ไม่มากเกินไป
ไม่มากเกินไป
ไม่มากเกินไป
อันดับแรกนะครับทำไมพี่เลือกใช้ฟอนต์แบบ แบบเนี้ยเหมือนจะไปแฮกระเบิดนิวเคลียร์ทลายกองทัพรัสเซียอย่างนั้นนะครับ อันดับสองคือแม่งไม่รู้จะอ่านตรงไหนก่อนดี ข้อมูลโคตรเยอะ ไอ้กันไอ้ไอ้ไอ้ข้างขวานั่นน่ะยืนยืนน่ะพี่ทำให้ใครอ่าน คือสมมุตินะ พี่เปลี่ยนข้อมูลไอ้ตรงนั้นน่ะเป็นข้อมูลสูตรโขกน้ำพริกกะปิยังไงให้ไม่ขมนะครับ มันก็ไม่มีใครสังเกตหรือรู้นะว่าพี่ใส่อะไรลงไปอ่ะเพราะมันไม่มีใครอ่านไง สรุปจากสไลด์นี้ครับ มันคือดอกกล้วยไม้ในตำนานที่สามารถนำมาสกัดและก็รักษาทุกโรคได้นะครับ ประมาณว่าแค่อ้าปากเกียมน้ำนะครับ คุณหายแล้วอะไรอย่างนั้นนะ ซึ่งไอ้ดอกกล้วยไม้นี้เนี่ยมันจะออกดอกทุกๆเจ็ดปี และดอกนี้ครับมันจะมีอายุอยู่แค่หกเดือน ซึ่งตอนที่เขาพูดกันเนี่ยมันเหลือเวลาอยู่แค่สองอาทิตย์ มันจะบานอยู่แค่สองอาทิตย์
กล้วยไม้จะออกดอกอีกเพียงแค่สองอาทิตย์
คือตอนที่ดูผมก็เกิดคำถามมานะว่าตั้งนานทำไมพี่ไม่ไปเด็ดมาวะ แต่ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งครับก็คืออาจจะเป็นการกดดันทางบริษัทแม่ว่าต้องรีบตัดสินใจนะ ไม่งั้นดอกมันหุบแน่ ซึ่งก็แน่นอนครับ ทางบริษัทแม่เห็นดังนี้ความสามารถระดับนี้ครับ ต่อให้เอ่อมันจะมีโอกาสจะเป็นแบบโมเก็ตมาก็ตาม แต่ถ้ามันทำได้จริง ยังไงมันก็คุ้มครับ เขาก็เลยอนุมัติงบไปเก็บพวกมันมา
งั้นคุณจะรออะไรอยู่ รีบเดินทางไปเกาะบนเนียวเลยสิ
เกาะบอร์เนียอ่ามันก็อยู่ใกล้ๆบ้านเราเนี่ยแหละครับ ตั้งอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ครอบคลุมสามประเทศ มาเลเซีย อินโด และบรูไนอ่ะ ทีมงานเก็บดอกกล้วยไม้ครับ เขาก็ทยอยกันมาที่แถวๆท่าเรือนั่นแหละ แล้วคือภาพที่ทุกคนเดาไว้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูเนี่ย ก็คงจะคิดว่าทางบริษัทเนี่ยอาจจะส่งเป็นทีมนักวิจัยนะครับมาสักกลุ่มหนึ่ง คนนำทางคนท้องที่นะครับสักคนหนึ่ง หน่วยดูแลความปลอดภัยนะครับสักชุดหนึ่งใช่ไหม ไม่ใช่ครับ แม่งลงงานเองหมดเลย ไอคนในห้องประชุมนั้นนะเหล่าเจ้าของมาหมดนะครับ <laughs> พี่โรมันเพียสพี่ปีเตอร์ พี่แซม ทางบริษัทแม่ครับ ส่งเลขาตัวเองมาดูด้วยนะครับ อารมณ์แบบพากันไปดูทำเลร้านอ่าก๋วยเตี๋ยวแถวบรรทัดทองอย่างนั้นนะยังไม่หมด ทุกคนจำได้ไหมว่าที่ผมบอกว่าไอ้ดอกนั้นนะมันจะบานอีกแค่สองอาทิตย์ คือตอนนี้เขาบอกว่ามันเหลืออาทิตย์เดียวอะ
แต่ดอกกล้วยไม้จะบานอีกไม่เกินหนึ่งอาทิตย์
นั่นแปลว่าเขาเขาเตรียมตัวกันเจ็ดวันนะครับ แล้วมาลงงาน deadline อาทิตย์สุดท้ายอ่ะคือนี่พี่งานเผาพอๆกับไอ้ช่อง information bias คือไอ้ช่องนั้นครับ คลิปลงวันอาทิตย์ วันเสาร์แม่งเพิ่งเปิดคอม อ่ะ ทีนี้ครับเขาก็ไปหาเรือกันไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นฤดูฝนครับ เรือส่วนใหญ่เนี่ยไม่วิ่งเพราะว่าน้ำมันเชี่ยว สุดยอดนะครับทีมจัดหา ทีนี้ครับก็วุ่นวายเพราะว่าเหลืออาทิตย์เดียวแล้ว เดี๋ยวดอกหุบ รอฝนหมดนะครับไม่ทันแน่นอน คือคือเข้าใจครับว่าในสมัยนั้นนะมือถือมันยังดูพยากรณ์อากาศไม่ได้ แต่ทีวีวิทยุอ่ะมันก็มีบอก
สวัสดีค่ะ ฝนฟ้าอากาศและดิฉันเปรมสุดาสันติวัฒนาค่ะ
คือบริษัทพี่ตั้งอยู่เฉียดฟ้ามหานครนิวยอร์ก มีทีมนักวิจัยครับที่ค้นคว้ากล้วยไม้ในตำนานได้ มีทีม PowerPoint นะครับที่ทำให้ข้อมูลยาธรรมดาธรรมดาเนี่ยกลายเป็นสปายแวร์แฮกยานอวกาศได้ แต่พี่ไม่รู้ว่าวันนี้ฝนแม่งจะตก อ่ะทีนี้ครับยังไงก็ต้องไปให้ได้เขาก็เลยไปได้ชื่อยอดนักเดินเรือคนหนึ่งมาพี่จีนซูน
มีกัปตันเรือท้องถิ่นชื่อจินซูน
คือฟังจากชื่อแล้วนะครับน่าจะเป็นคนเอเชียแน่นอนเขาก็ไปบุกร้านกงเต็กนะครับเนี่ยพี่จีนซูนจีนซูนไหมล่ะ <laughs> คือพี่แกบอกว่าเป็นชื่อในวงการครับชื่อจริงคือจอห์นสันเขาก็คุยกันครับว่าจะไปเกาะนั้นไปเอาดอกกล้วยไม้ในตำนานเดี๋ยวจะจ่ายให้งามๆผมไม่ทายว่าไอ้คำว่าจ่ายให้งามๆเนี่ยเท่าไหร่เผื่อใครลืมนะครับจำได้ไหม
ห้าหมื่นเหรียญขาดตัว
ห้าหมื่นดอลลาร์แปลงเป็นเงินไทยก็ล้านห้าคือล้านห้าในสมัยนั้นเนี่ยคือพี่จ้างฮอไปได้เลยนะครับแล้วก็นั่งกระดิกนิ้วตีนไปด้วยยังได้เนี่ยแต่ไม่ครับเขาจะนั่งเรือให้ได้เพราะว่าเกียมเสื้อผ้านะครับมาพักร้อนปิกนิกคือกะว่าผจญภัยแบบ holiday เลยอะอ่ะก็ไปวันรุ่งขึ้นเนี่ยสภาพเรือล้านห้าเป็นไงล่ะคือโดนมะม่วงเขียวเสวยล่วงใส่สักลูกหนึ่งเนี่ยมันคงสภาพเหมือนไททานิกล่มอะครับก่อนออกไปครับมีสมาชิกเพิ่มเข้ามาสองคนเป็นสาย support อ่าคนแรกครับพี่โจ้นะทีมเทคนิคเขาจะพูดเสียงเงี้ยไอ้ในป่าแม่งมีอนาคอนด้าเปล่าวะถ้าหาไม่เจอมาเอาที่พี่ได้นะน้อง
แงอยู่แล้ว
อีกคนหนึ่งเป็นหมอนะครับอ่าตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับจำเป็นมากๆคุณหมออาหวังนะครับก็ตามชื่อนะครับหวังพี่แซมนะครับสาวผมบลอนด์จริงๆก็เขาก็หวังกับสิ่งมีชีวิตเพศเมียทุกคนที่ขวางหน้านะอ่ะทีนี้สมาชิกพร้อมเรือพร้อมเวลาหกวันมั้งพร้อมเราทำได้ออกเรือปูนปูน เรือครับก็แล่นไปในระหว่างนี้เนี่ยพวกชายแท้ฮะเขาก็วางแผนดูทิศทางลมเลือกเส้นทางอะไรก็ว่าไปนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่โครงการอะไรครับของอาหวังพี่เกครับเอากล้องมาแชะแม่สาวซาร่าผมบลอนด์พร้อมกับชุดคำพูดบาดลึกล่องหัวใจ
เอาหน้าแซม เรายังเด็กเรายังโสด เราอยู่ในบอร์เนียว มีอะไรจะต้องเสีย ถ้าคุณไม่พอใจก็ไปได้เลย ไม่มีข้อผูกมัด ผมจะขอคุณแต่งงาน
ครับอาหวังนี่คือประโยคแรกครับที่อาหวังคุยกับแม่นางผมบลอนด์โอ้ครับตามนั้นอ่ะเขาก็ขับไปครับตกดึกเจอพายุน้ำเชี่ยวกัปตันนะครับอย่างพี่จอห์นสันเนี่ยก็บอกว่ามันไปทางนี้ไม่ได้นะ
ที่เราทำได้คือหันกลับและไปหาเส้นทางอื่นแทน
อ่ะแล้วพี่ปีเตอร์ครับเขาก็ย้ำมาว่ามันไม่มีเวลาแล้วแล้วเขาก็ใส่อารมณ์
คุณรู้ไหมว่าดอกไม้สำคัญแค่ไหน
คือมันก็กลับไปที่คำถามเดิมว่าแล้วทำไมตั้งนานมึงไม่มาสักเดือนที่แล้วอย่างเงี้ยชวนที่บ้านมาปิกนิกนั่งเจ็ดเลยยอชต์ยังได้ครับอ๋อ <laughs> ทางพี่จอห์นสันนะครับก็ไม่มีทางเลือกนะโดนเงินฟาดหัวก็เลยจำใจครับต้องเอาเรือฝ่าพายุไปให้ได้ซึ่งเขาก็ฝ่าได้ครับเช้าวันต่อมาก็ดูเหมือนว่าพายุจะสงบลงเหลือเพียงกิ่งไม้ขอนไม้นะครับลอยไปลอยมาคือคือถ้าเรือพี่มันจะพังเพราะไอ้แค่ขอนไม้อะไรพวกนี้เนี่ยก็ คือตอนที่ดูตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่ามันพังเพราะว่าขอนไม้บ่าวีแล้วก็เครื่องพังเรือบังคับไม่ได้แต่ความจริงครับมันไม่ได้พังเว้ยแต่ว่ามันขับสู้กับแรงน้ำเชี่ยวไม่ไหวเรือมันก็เลย autopilot ครับแล้วข้างหน้าเป็นเหวเกาะแน่นๆคิดซะว่าได้ตั๋วไวกิ้งดรีมเวิลด์ฟรีตูม เรือล่มอาทีนี้ครับเขาก็พากันว่ายขึ้นฝั่งมาได้อะนะแต่ในระหว่างที่ว่ายเนี่ยครับหนังเขาก็โชว์ลำตัวงูอวบอ้วนตัวหนึ่งแวบไปแวบมาเป็นระยะระยะงูสายลับคือแค่มาโชว์ตัวก่อนเฉยๆให้คนตื่นเต้นครับเดี๋ยวคนกดปิดแบบไอ้บายบายแมนอ่ะเขาก็คุยกันครับว่าเอาไงดีพี่จอห์นสันครับก็เลยบอกว่าพี่แกมีเพื่อนอยู่แถวนี้เดี๋ยวโทรให้มารับ feel เหมือนเรียกวินไปปากซอยอ่ะคือตอนที่ดูเนี่ยผมก็สงสัยนะว่าอยู่แถวนี้คือคือเพื่อนพี่เขาเขาทำมาหาแจกอะไรแถวนี้หรอแล้วหนังครับก็ตัดภาพไปหาพี่คนนั้นนะเป็นคนเมกาอีกแล้วนะครับผมเพิ่งรู้ว่าคนแถวบ้านเรานี่เป็นคนเมกาเยอะเหมือนกันนะนะพี่แกครับขับเรือเมาเหล้าอยู่เฉยๆก็มันมันดูไม่ได้ทำอะไรมันดูขับขับเรือเล่นๆนะแล้วเขาก็คุยกันนะครับตกลงราคาแล้วก็นัดสถานที่ไปรับกันเรียบร้อยอารมณ์แบบไปเจอกันที่เซนลาดนะพี่อย่างนั้นนะครับอ่ะเขาก็ไปเดินทางมุ่งสู่เซนลาดใน part นี้นะครับมันก็จะเป็นการประจนภัยการออกมาจาก comfort zone นะครับของคนกรุงซึ่งมันก็มีทั้งการที่อ่ามีน้ำกัดเท้านะครับปลิงดูดแมงมุมล่อแต่มันก็ไม่หนักเท่าสิ่งนี้ครับ <sighs> ไล่ไม่ไปหนีไม่พ้นทุกคนลองเดาดูว่ามันคืออะไร คำคมอาหวังเขาว่ากันว่าวิกฤตจะแยกผู้ชายตัวจริงออกจากตัวปลอม
กันว่าวิกฤตแยกลูกผู้ชายตัวจริงออกจากตัวปลอม
แปลเป็นภาษาไทยนะครับก็คือเวลาเกิดเรื่องอชิบหายวายป่วงเนี่ยยอดชายแท้จะโชว์ของแล้วพอพูดจบพี่แกก็เสนอหน้าไปขอนำทางเพื่อโชว์ power โคตรหล่อโคตรอันตรายอาหวังยุคอนาล็อก อ่ะทีนี้ครับเขาก็เดินทางกันจนกระทั่งไปเจอเหมือนเป็นลำธารตื้นๆประมาณช่วงตัวดูจากสีหน้าพี่จอห์นสันแล้วนะครับก็พอเดาได้ว่าถ้าจะไปเซนลาดเนี่ยต้องผ่านเส้นนี้แล้วพี่ซาร่าครับก็ถามว่าอ้อมไปไม่ได้หรอ
เดินอ้อมได้ แต่จะเสียเวลาอีกวัน
คือมันนานขนาดนั้นเลยเหรอวะมันมันก็เห็นอยู่นะว่าข้างๆนั้นมันก็พอจะเลาะเลาะริมไอ้ตรงเนี้ยไปได้อะจะไปทางซ้ายหรือว่าไปทางขวาเนี่ยมันก็น่าจะไปได้ปะหรือว่าถ้าทางขวาไม่มีเนี่ยพี่เลาะไปทางซ้ายอ่ะแล้วพี่ก็ไปข้ามตรงที่มันสั้นๆตรงนั้นน่ะก็ได้ปะมันจะได้ใกล้ๆหน่อยไงเขาก็ลงน้ำกันไปก็เดินไปแล้วคือพี่จอนเนี่ยแกจะมีลิงที่เป็นสัตว์เลี้ยงอยู่ซึ่งมันเห็นครับเป็น Anacondas ตัวอวบอ้วนนะครับตัวสีเหลืองไม่รู้ว่าใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่าว่ายน้ำมาแบบโฉบไปโฉบมานะฮะอยู่ใต้น้ำซึ่งด้วยความที่น้ำมันขุ่นคือถ้าเขาไปอยู่ในมาลดีฟเนี่ยอาจจะเห็นไปแล้วนะครับพวกพี่ๆเขาก็เลยมองไม่เห็นแล้วไอ้ลิงครับมันก็พยายามจะร้องแบบแวกแแต่ไม่มีใครฟังครับและในสถานการณ์ที่ยากลำบากแบบนี้นี่แหละครับยอดชายแท้จะปรากฏตัวอาหวังที่อาสาอยู่ท้ายแถวครับเพ่งสมาธิรวบรวมจิตใจกลั่นกรองคำพูดที่กินใจเพื่อช่วยเหลือเหล่ามวลมนุษยชาติครับที่อยู่ตรงนี้โดยการพูดออกมาว่าดำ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 
ดำ ดำ
หยุดร้องนะ
ผมไม่รู้ว่ามันคือเพลงหรือว่าทำนองอะไรแต่จุดประสงค์ก็คงจะเป็นเฉกเช่นเดิมนะครับหวังเขาก็ร้องไปสักพักหนึ่งแล้วก็โดนลากลงไปในน้ำนะครับดำดำน้ำเลยไหมล่ะและสักพักครับพี่แกก็โผล่มาพร้อมกับเสื้อบาลองเซียกาทีเชิ้ตแล้วพี่อนาคอนด้าครับก็ตามขึ้นมาเขมือบคือ คือเหมือนมันมันไปทำอะไรมาสักอย่างหนึ่งอะภายในเวลาประมาณห้าวิเนี่ยครับตัวแม่งใหญ่ขึ้นมาดื้อๆอวบอ้วนขึ้นมาทันทีครับถ้าเทียบกับตอนที่มันอยู่ในน้ำอะสรุปอาหวังโดนแดกเรียบร้อยครับศพแรกอ่ะทีนี้ครับคนที่เหลือเนี่ยก็รีบหนีกันขึ้นฝั่งแล้วเขาก็คุยกันว่าจะเอาไงต่อเพราะว่าตอนนี้ครับถึงแม้ว่าอาหวังมันจะเป็นอาหวังแต่ยังไงเนี่ยครับมันก็เป็นหมออยู่ดีการเดินป่าแบบนี้ที่เรือล่มไม่มีหมอมันแย่มากๆนะครับเขาก็เลยคุยกันว่าจะเอายังไงคือทุกคนยกเว้นพี่ปีเตอร์ต้องการยกเลิกภารกิจแล้วทำยังไงก็ได้ขอแค่ได้กลับบ้านแต่พี่ปีเตอร์แกนะครับทำใจไม่ได้ที่จะต้องทิ้งโอกาสนี้ไปแล้วต้องรออีกเจ็ดปีคุณฟังผมนะเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่ฝนมันจะตกฟ้ามันจะร้องนกจิกลงมาทำให้ดอกกล้วยไม้นั้นตายห่าหมดโลกเราไม่สามารถเอาอนาคตของโลกใบนี้อนาคตในการร่ำรวยการเป็นเศรษฐีของเราไปผูกไว้กับอนาคตอีกเจ็ดปีข้างหน้าว่ามันจะบานออกมาอีกไหมโลกนี้จะดีขึ้นเราจะร่ำรวยคือพี่เกพลั่งพลูความสำเร็จของภารกิจนี้เนี่ยมาแบบล้นหลามใหญ่โตครับจนจนมาทำให้ผมกลับไปที่คำถามเดิมว่าแล้วทำไมตั้งนานมึงไม่มาวะพี่มาอาทิตย์สุดท้ายในเดือนที่ฝนตกเรือล่มน้ำเชี่ยวอาหวังตายคือเปลี่ยนไหมเปลี่ยนจากเก็บดอกกล้วยไม้เป็นจับอนาคอนด้าไปทำยาดองฟิตปังก็ได้นะอ่ะสุดท้ายยังตกลงกันไม่ได้ก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นมาตุ้มคือเหตุเนี่ยจำพี่วินที่นัดกันไว้ที่เซนลาดได้ไหมพี่แกครับโดนอนาคอนด้ากระโดด backflip นะครับขึ้นมาล่อบนเรือขึ้นมาล่อยันบนเรือคุณคิดดูว่ามันเก่งขนาดไหนมันก็เลยทำให้ครับเรือไม่มีคนขับ autopilot อีลอน มัสก์ครับเพิ่งลงทุนในเทสลาเป็นปีแรกก็เลยยังไม่มีตูมซึ่งการระเบิดในครั้งนี้ครับมันก็ทำให้ทางรอดเดียวของพวกพี่ๆเนี่ยดับสลายอ่ะเอาไงต่อแล้วเวลาที่มันเกิดคำถามว่าเอาไงต่อเนี่ยกล้องอ่ะมันก็จะจับไปที่หน้าพี่จอห์นสันน่ะทั้งที่เขาเป็นแค่คนเดินเรือคือ คือถ้าใครมาดูหนังอ่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยตอนช่วงกลางๆเนี่ยครับทุกคนจะคิดว่าเฮ้ยไอพี่จอห์นสันนี่มันเป็นคนจากบริษัทยาหรือเปล่าเป็น ซี อี โอ หรือไม่แม่งทำทุกอย่างหน้าที่ก็ไม่ใช่อ่ะเอาไงพี่ยังมีเพื่อนเหลืออยู่ไหมแถวนี้เนี่ยพ่อพี่อยู่ไหมแม่พี่ก็ได้แม่ผัวพี่ก็ได้พี่ใครก็ได้มีไหมไม่มีแล้วครับก็เลยต้องไปหาพี่ช่างเอคือผมลืมบอกไปว่าพี่ช่างเอเนี่ยครับแกเป็นเพื่อนสนิทของพี่จอนคนท้องถิ่นพี่ช่างเอครับแกก็เลยบอกว่าแถวนี้เนี่ยนะมีชนเผ่าที่สมัยก่อนเนี่ยแม่งแดกคนหมู่บ้านเขาก็น่าจะอยู่แถวนี้นี่แหละฉันว่าเราน่าจะไปขอความช่วยเหลือเขาได้นะฉันไม่อยากจะโม้นะแต่สำหรับคนป่าพวกนั้นแล้วล่ะก็อนาคอนด้าเหล่านี้เนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับไอ้จอนเด็กป สอง ที่ดีดสองทีก็หลุดออกจากขั้วแล้วอันนี้ผมเติมเองนะครับพี่เก๋ไม่ได้พูดอ่ะเขาก็ไปหาหมู่บ้านคนป่าก็เจอครับอย่างแรกที่เจอคือซากอนาคอนด้าตัวเท่ายางรถสิบล้อคือตอนแรกที่ผมดูเนี่ยไอเราก็นึกว่าเฮ้ยพวกพี่ๆคนป่าเนี่ยคงจะฆ่าแล้วเอามาตั้งโชว์ว่าพวกกูเก่งไหมล่ะพวกกูเจ๋งอะดิก็เลยวางไว้หน้าหมู่บ้านนะครับเพื่อให้สิงสาราสัตว์นะครับมันมาเห็นจะได้ไม่กล้ามายุ่งผมคิดไปถึงขั้นนั้นเลยนะแต่ไม่ใช่ครับ คนป่าแม่งโดนแดกหมดแล้วที่เหลือก็ลอยแพเขาไปนอนโรงแรมพูลวิลล่าหมดหมู่บ้านแล้วไม่มีใครอยู่เลยเอาไงต่อพี่ที่พึ่งหมดแล้วนะได้เวลาช่วยตัวเองเขาจะต่อแพกันครับแพที่มันเป็นแพไม้นั่นแหละแล้วก็ล่องเรือกลับบ้านเขาก็ไประดมไม้ครับมาคนละท่อนสองท่อนเสร็จละแป๊บเดียวในระหว่างที่พักเนี่ยครับอ่าอาหวังคนก่อนหน้าเนี่ยตุยไปแล้วนะครับทีนี้ได้เวลากำเนิดผู้สืบทอดคนใหม่ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับคนที่โดนมันยิงมุกใส่คำคมทั้งวี่ทั้งวันนั่นแหละเมซาร่าครับสาวผมบลอนด์พยายามจะตะล่อมพี่จอห์นสันมาริกันลิโกตั้งนานไม่มาคุยครับมาตอนพี่จอห์นสันถอดเสื้อโชว์กล้ามชายแท้ครับเป็นมัดมัดนี่ถ้าเป็น original Netflix นะครับคือเรียบร้อยไปแล้วนะแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นหนังสมัยก่อนครับก็ไม่มีอะไรแค่คุยกันเฉย
ก็ไม่ยาวเท่าไหร่
ๆอ่ะทีนี้ครับต่อแพเสร็จเขาก็เกียมตัวออกเดินแต่ประเด็นครับจำได้ปะว่าไอ้พี่ปีเตอร์มันยังเสี้ยนกล้วยไม้นั่นอยู่เขาก็เลยต้องการที่จะไปโด้แพแล้วก็ไปเอากล้วยไม้คนเดียวครับซึ่งพี่แกเนี่ยรอจังหวะอยู่จังหวะที่จะขโมยแล้วมันก็มาครับเหมือนเขานัดคิวกับ Anaconda ไว้อะ Anaconda ตัวเบิ่มๆครับมันล่อพี่โรมันเพียสในกระท่อมเหล่าเพื่อนๆเนี่ยครับก็รีบกูวิ่งไปช่วยนะแต่ว่ามันช่วยไม่ทันหรอกสุดท้ายก็เลยต้องเผากระท่อมครับบ้องกัญชาเกี่ยวอะไรเพื่อเผางูแล้วก็พี่โรมันเพียสไปในคราวเดียวกันเลยแล้วเขาก็วิ่งมาที่แพแต่ไม่ทันครับพี่ปีเตอร์มาใช้จังหวะนี้เนี่ยในการโด้แพ แล้วก็ล่องแพไปครับ กลางแม่น้ำป่าบอเนียคล้ายๆกับป่าอเมซอนนะฮะ ตอนตีสองนะครับไปคนเดียว แล้วก็ได้รับคำสรรเสริญครับจากเพื่อนๆไปด้วยนะ
ไอ้สารเลว
อ่ะทีนี้เอาไงต่อจะสร้างใหม่เนี่ยก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเผาไปแล้วทางเดียวนะครับคือต้องไปเอาแพคืนมา เขาก็ไปดักครับเส้นทางที่พี่ปีเตอร์เนี่ยน่าจะไป ในระหว่างทางนี้ครับก็เจอดงงูพี่ช่างแอร์นะครับโดนจวดเฉียดตายหลายต่อหลายรอบจนกระทั่งเจอจนได้ ตัวการไอ้ปีเตอร์ มันไปเจอดอกกล้วยไม้แล้วครับ อยู่ตรงนั้นน่ะคือสภาพสถานที่อ่ะมันจะเป็นประมาณนี้ คือดอกกล้วยไม้อ่ะมันจะอยู่ทางซ้าย ซึ่งทางที่จะไปอ่ะมันเป็นอ่าลำต้นไม้ ดี ไอ วาย ครับพาดอยู่ ซึ่งด้านล่างอันนั้นน่ะมันเป็นบ่อบุฟเฟ่ Anaconda ซึ่งแน่นอนว่าพี่ปีเตอร์หน้าหมีเนี่ยแกไม่กล้าไป ก็เลยใช้ครับให้สาวผมบลอนด์เดินไปเก็บมา นางก็เดินไปทุลักทุเลนะครับ สุดท้ายก็ได้มา แต่พี่จอห์นสันครับชายแท้ยามวิกฤตย่อมไม่ยอมแพ้จนสุดท้ายไอ้ปีเตอร์มาตกลงไปในบ่อบุฟเฟ่เช่นเดียวกับแม่สาวซาร่าครับก็ตกตามลงไปเช่นเดียวกัน แต่ด้วยอะไรไม่รู้นะครับ มันจับสัญญาณ ห้าจี คนดีได้มั้ง พวกพี่พรี Anaconda ครับเขาไม่กินนางอ่าแต่ว่ากินไอ้ปีเตอร์ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ใครรู้ก็เม้นบอกไว้ได้นะครับ แล้วนางก็วิ่งขึ้นมา พี่จ้อครับ ว้าววูฮูตุ้มระเบิดถ้ำระเบิดนะครับ Anaconda บุฟเฟ่พังทลาย ตุ้ม แล้วก็ตุยยกคอก อ่ะทีนี้อ่าเขาก็รอดมาได้นะครับ ที่เหลือเนี่ยก็พากันล่องแพ แล้วก็คุยกันคิกคักนะครับ เกิดการหวังเล็กๆ มีความสุขนะ ทั้งที่เอาจริงๆเนี่ย คือเอาคือในแง่หลัก <laughs> ความคิดทั่วไปอ่ะ คือมองภาพเนี้ยแล้วคุณรู้สึกปลอดภัยปะถ้าขามาคุณเจอ Anaconda ตัวอวบอ้วน มันว่ายน้ำอ่ะ แล้วคุณก็ไปเจอในป่าอีกชุดหนึ่งอ่ะ คือมันไม่มีอะไรการันตีเลยนะว่าการระเบิดตุ้มถ้ำมันปิดในครั้งนั้นเนี่ย มันจะเท่ากับว่าไอ้ Anaconda ในน้ำมันจะไม่มีอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เขา happy ผมก็ดีใจ จบแล้วฮะ จบ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ <sighs> Anaconda สอง จริงๆมันไม่ใช่หนังที่แย่นะ ผมถอนหายใจเพราะว่า <laughs> ผมเหนื่อยเฉยมันเป็นหนังที่หล่อหลอมวัยเด็กครับของผม แล้วก็หล่อหลอนเด็กแถวบ้านผมอยู่ช่วงหนึ่ง อย่างที่บอกไปครับว่าแนวหนังนี้เนี่ยมันไม่ได้จริงจังแล้วก็เน้นความ make sense อะไรอยู่แล้วนะครับ เป็นหนังแนวสัตว์เย้ยวๆนะครับฆ่าคนในป่า แต่มันก็มีบางอย่างครับที่มันอดไม่ได้นะ โดยเฉพาะสไลด์นะ <laughs> ส่วนในเรื่อง ซี จี ครับก็เป็นสิ่งที่ผมปล่อยผ่านทั้งเรื่องเลยนะผมไม่ได้พูดเลยเพราะว่าด้วยงบครับแล้วก็ช่วงเวลา สองพันสี่ เนี่ยมันก็เข้าใจได้นะแต่คือดูยังไงนะครับมันก็ยังดีกว่าไอ้หนังงูงบห้าสิบล้านที่ออกมาเมื่อไม่นานมานี้ <sighs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับ <laughs> สำหรับ สำหรับวันนี้เหมือนเดิมครับขอบคุณสำหรับ Super Thanks นะครับแล้วก็การสมัครเป็นสมาชิกด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยสำหรับวันนี้ครับไปละสวัสดีครับ